สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ EP นี้ก็เป็นUPS นะครับแต่ว่าหน้าตาเนี่ย นะครับไม่เหมือนกับ UPS ที่เคยตรวจซ่อมมาก่อนนะครับตัวนี้น่าจะเป็น ถูกพัฒนาขึ้นโดย ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็ไม่สามารถระบุยี่ห้อได้นะครับตัวนี้ก็ หน้าตาเขานี่ก็ไม่มียี่ห้ออะไรเลยนะครับ เป็นเหมือน ไม่มียี่ห้อแต่ว่าถูกออกแบบมาดีนะครับ โครงสร้างก็ ดูแข็งแรงนะครับมีมาตรฐาน ตรงนี้จะเป็นที่ไว้สำหรับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับตัวนี้3ก้อนนะครับเป็นระบบ36โวลต์นะครับ ก็นะครับ ก็ตามที่ผมคิดไว้นะครับ ไม่จำกัดรูปแบบวิธีการบริหารจัดการพลังงาน ไม่จำกัดวิธีการสวิตช์ ทำยังไงก็ได้ให้ได้ไฟ220โวลต์ออกเป็น pure sine wave หรือออกเป็นไฟ AC ให้เราไปใช้งานทาง ฝั่ง output นะครับ ตัวนี้ ไม่มียี่ห้อจริงๆนะครับแต่ว่าดูหน้าตาเขาเนี่ย ก็เหมือนกับบอร์ดที่เขาพัฒนามาจากโรงงาน OEM นะครับซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ผู้ที่ต้องการจะจำหน่ายนะไปจ้างโรงงาน OEM ผลิต ด้วยรูปแบบนี้รูปแบบนี้นะครับโรงงาน OEM ก็จะผลิตให้ นะครับเป้าหมายปลายทางคือผู้ที่ไปจ้างโรงงาน OEM เนี่ย ก็จะสแตมป์ตาออกมาเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ เครื่องสำรองไฟฟ้าหรือ UPS นะครับจะมีหม้อแปลงตัวหนึ่งเราเรียกว่าหม้อแปลง Step Up นะครับ จะทำการสวิตช์สัญญาณจากไฟ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์เนี่ยเป็นไฟ 220 แต่ว่าตัวนี้จะถูก ออกแบบมา แตกต่างออกไป นะครับ ก็จะมีแกนสะสมพลังงานนะครับตัวนี้นะมีแกนขดลวด เป็น L นะแบบนี้นะครับ L แบบนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันกับ L Boost Converter นะครับเป็น L สะสมพลังงาน ลองมองดูดีๆเนี่ย เหมือนกับอินเวอร์เตอร์ที่เป็นตระกูล TBE หรือ Sewer ซึ่งตรงนี้จะเป็นชุดไฟเข้านะครับชุดไฟเข้าไฟ AC ไฟเข้ามาเนี่ยจะมาผ่านวงจรตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะ จะอยู่ข้างล่างนะครับ ไฟเข้ามาเนี่ยจะเข้าทางนี้หมายถึงว่าไฟการไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยเข้าทางนี้ พอเข้ามานะครับก็จะมีการกรองความถี่ นะครับแล้วก็มา standby รออยู่ที่ฝั่ง Input ตรงนี้ทั้ง line กับ neutral นะครับ วิธีการสังเกต นะครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับเขาจะมี mark บอกนะครับตัวนั้นนะ I ทับ PL นะครับก็คือ input นะครับ I ทับ P คือ input L ก็คือ line นะครับแล้วก็จะมี I ทับ P Newton นะครับตัวนั้นนะครับ I ทับ P Newton นะครับเป็นสายสี blue นะครับจริงๆเขาเขียนบอกว่าต้องใช้สายสี blue แต่ว่าตัวนี้เป็นสายสีดำไม่เป็นไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับ รูปแบบวิธีการนะครับเวลาที่เราตรวจซ่อมแบบเนี้ย นะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือต้องถ่ายรูปไว้ เกี่ยวกับเคเบิลต่างๆนะครับสีไหนอยู่ตรงไหนก็ต้องถ่ายรูปเอาไว้ เพื่อป้องกันการต่อผิดขั้ว นะครับซึ่งอาจจะเกิดได้รับอันตรายหรือส่งผลเสียกับวงจรได้นะครับหรืออาจจะทำให้วงจรผิดพลาดได้ ถ้าเกิดบนบอร์ดตัวนี้เขามีการดักสัญญาณที่เป็นสัญญาณไลน์ นะครับถ้าเราเอาไลน์ไปต่อกับ neutral เนี่ยเขาอาจจะดักผิดพลาด นะครับจึงทำให้เวลาที่เราซ่อมเนี่ย เราอาจจะซ่อมเสร็จแล้วแต่ว่าเมื่อเวลาเราทดสอบเราต่อสายไม่ตรง นะครับจะทำให้ เปิดเครื่องไม่ได้นั่นเองนะครับ เรามาพูดถึงแผงตั้งกันนะครับเครื่องนี้มีกี่แผงตั้ง ดูสินะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นแผง นะครับมีกี่ตัวนะครับเวลาเราตรวจซ่อมบอกเลยว่า เครื่องนี้ก็ต้องตรวจซ่อมตามลำดับก็คือต้องไล่อาการเขาก่อน ก็คือเหมือนกับว่า เราจะต้อง ทราบอาการของเขาว่า อาการเขาเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่า เราจะตรวจซ่อมเลยโดยไม่สอบถามอาการก่อนก็ไม่ได้ นะครับเครื่องนี้ผมสอบถามแล้วก็คือลูกค้าแจ้งมาว่า ไม่ค่อยได้เปิดใช้งานเลยแต่ทำไมแบตหมด นะครับ ถามว่าอันเนี้ยจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ปัญหา 100% ซะทีเดียว ปัญหาอาจจะเกิดจากแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมสภาพไปเองก็ได้ นะครับ เราจะตรวจสอบยังไงว่ามันเป็นที่บอร์ดเนี่ยนะครับบอร์ดพวกนี้แอบกินพลังงานไหม หรือเป็นที่แบตเตอรี่เขาเสื่อมสลายสภาพไปเองเขา นะครับ ปกติเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยอย่าง ตะกั่วกรดเนี่ยนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ย เขาก็จะมีการสูญสลายกระแสไฟฟ้าไปเองโดยอัตโนมัตินะเราเรียกว่าการเสื่อมสลายไปตามธรรมชาตินะครับหมายความว่า เขาจะเสื่อมสลายไปเองนะครับมีการ เสื่อมสลายของประจุไฟฟ้านะครับซึ่งหายไปเองนะครับตามธรรมชาติเลย นะครับก็เป็นไปได้ นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ หมดไวซะทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะฟันธงไปว่าสำหรับเครื่องนี้นะ ก่อนที่เราจะฟันธงไปว่าเป็นที่แบตหรือเป็นที่วงจรเนี่ยวิธีการง่ายๆเลย เราใช้ power supply นะครับตัวนี้เป็น36นะครับใช้ power supply 32 โวลต์เข้ามาได้ ใช้ไฟ 32 โวลต์เนี่ยนะครับต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบมานะครับแล้วก็เช็คกระแส standby เขากินไหม ถ้าเกิดมีการกินกระแส standby อยู่ประมาณ 100 มิลลิแอม โดยที่เราไม่ได้เปิดนะนั่นคือผิดปกติเราจะต้องไปหาว่าตัวไหนที่แอบกินพลังงานเราจะต้องปลดตัวนั้นออก นะครับตัวนั้นแหละคือฆาตกรนะครับก็คือ ตัวที่แอบกินพลังงานแอบกินงบประมาณของ ไฟฟ้านะครับหมายถึงว่างบประมาณของแบตเตอรี่นะถ้าพูดถึงประจุไฟฟ้าที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับงบประมาณกองกลางนั่นแหละนะครับอยู่ดีๆงบประมาณกองกลางหายไปนะครับแสดงว่ามีตัวที่แอบกินอยู่แอบกินไฟอยู่ โดยที่เราไม่รู้ เราจะต้องมาตรวจสอบแล้วก็ทำการปลดระวางไอ้ตัวนั้นเสีย นะครับแล้วทุกอย่างก็จะไม่หมดไว นะครับยกตัวอย่างแบตเตอรี่เนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับทรัพยากรทางธรรมชาติ ถ้ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันแอบกินทรัพยากรนะครับหมายความว่า อย่างเช่นป่าไม้อะไรแบบนี้นะครับมันก็ไปแอบตัดแอบโค่นนะครับก็จะทำให้ทรัพยากรหมดไว กว่าเท่าที่จำเป็น นะครับเราจะต้องปลดไอ้ตัวที่แอบกิน ทรัพยากรตัวนั้นนะครับก็คือตัวที่แอบกินพลังงานในแบตนั่นแหละ ต่อให้จะกิน100มิลลิแอมนะครับหรือกิน50มิลลิแอม นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้งาน1เดือนเนี่ยหมดแน่นอนนะครับก็เหมือนกับป่าไม้สมมุติว่าภูเขาทั้งลูกเลยเนี่ย นะครับไม่มีใครไปเยี่ยมไปยามไปตรวจสอบ นะครับผ่านไปปีหนึ่งเนี่ยมีคนแอบไปตัดไม้หรือมีคนไปแอบกินทรัพยากรเนี่ย นะครับจะทำให้ภูเขาลูกนั้นโล้นได้เลยหรือทรัพยากรหมดไปได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ ผมเองนะผมเป็นช่างผมก็จะทำการตรวจสอบว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนที่แอบกินพลังงานอยู่ นะครับเราจะต้องปลดตัวนั้นออกหรือ จัดการย้ายออกแล้วใส่ตัวใหม่ที่ดีเข้าไปแทนที่ นะครับ เท่านั้นก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับวิธีการ มันก็จะมีลำดับขั้นตอนการเช็คก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะตรวจซ่อมอุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องทราบกระบวนการทำงานของเขา นะครับตัวนี้ต่อให้เขาจะออกแบบมาเป็นลักษณะของอินเวอร์เตอร์นะครับเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกับอินเวอร์เตอร์นั่นแหละนะครับดูก็รู้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็น UPS เนี่ยจะมีหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับหม้อแปลงตัวนั้นจะใหญ่มากนะครับตัวรุ่นนี้เป็น600 วัตต์หม้อแปลงตัวนั้นก็จะใหญ่มากประมาณนี้เลยนะกำมือแล้วก็หนัก นะครับแต่ว่าไม่มีหม้อแปลงแบบนั้นนะครับมันเป็นดันเป็นขดลวดแบบนี้แทนเป็นแกนพลังงานแบบนี้แทน2ตัวนี้เป็น C 400 โวลต์นะครับ450 ตัวนี้ต่อขนานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาใช้ C 450 โวลต์ นะครับถ้าต่อขนานก็จะได้ความจุ นะครับตัวนี้330ไมโคร2ตัวก็660นะครับ เครื่องนี้ผมยังไม่ได้ทำการถอดออกมาตรวจสอบนะก็เดี๋ยวลอง จินตนาการระบบไปตามผมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่นะบวกกับลบนะครับเข้ามาก็จะวิ่งเข้ามาทางนี้นะครับบวกกับลบนะเข้ามาอยู่ตรงนี้แสดงว่า จุดที่ทำการ boost พลังงานขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นไฟ220เนี่ยมันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ สังเกตดูมันก็จะมีตัว transformer อยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ก็เหมือนกับหน้าตา หม้อแปลงใน switching ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นหม้อแปลงที่ทำการ boost นะครับ boost จากไฟ36โวลต์ตัวนี้ เป็นไฟ400นะครับมาเก็บไว้ที่ capa จากนั้นก็จะมีชุดหนึ่งเนี่ย นะครับชุดหนึ่งเนี่ยก็จะทำการ buck ไฟจาก capa ตัวนี้ ก็จะมี MOSFET นะครับน่าจะเป็น MOSFET ที่อยู่หลังตัวนี้ นะครับ MOSFET อยู่แถวนี้ buck ไฟลง นะครับอาจจะเป็น MOSFET ตัวไหนสักตัว นะครับ buck ไฟลงสะสมอยู่ที่ขดลวดนะครับจากนั้นก็เป็นกระแสสลับออกไปใช้งาน นะครับเป็นไลน์กับ neutral ออกไปใช้งาน นะครับ สาเหตุที่เราจะต้องไล่ step หรือทราบกระบวนการเนี่ยนะครับก็เพื่อว่าเราจะได้ตรวจสอบถูกนะครับยกตัวอย่างเครื่องนี้ลูกค้าบอกว่า ไม่ได้ใช้งานเลยไม่ได้เปิดแต่แบตหมดได้ยังไงก็อย่างที่บอกสันนิษฐานที่1คือแบตไม่ได้คุณภาพสันนิษฐานที่2มีตัวแอบกินพลังงานอยู่ นะครับเราเช็คได้นะครับวิธีการคือ อย่างน้อยเนี่ยนะครับให้เราวัดความต้านทานตรงนี้ก่อน ความต้านทานตรงขั้วแบตเตอรี่เนี่ยนะครับวัดดูว่านะครับตั้งย่าน R คูณ 1ก็ได้ นะครับ ขั้วบวกขั้วลบเนี่ยแตะกันนะครับถ้าเราวัดแบบขั้วบวกขั้วลบเนี่ย bias ตรงเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าเข็ม R คูณ 1เนี่ยมันขึ้นแสดงว่ามีระบบ leak อยู่ข้างใน นะครับ ถ้าวัดสลับกันเนี่ย มันจะขึ้น 0.5 นะครับมันจะขึ้นประมาณ 5 โอห์มอันนั้นถือว่าถูกต้องตั้งย่าน R คูณ 1 นะครับ adjust เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มนะครับสีดำนะครับคือไฟบวกนะจับเข้าสายแดง สายแดงแล้วก็สายดำนะครับ จะสังเกตว่าเข็มกระดิกขึ้นนิดนึงอันนั้นถือว่าเป็นปกตินะครับขึ้นแล้วต้องลงคืนนะครับ อันนี้ไม่มีความต้านทานเลยนะครับ ถ้าวัดสลับกันนะครับ จะขึ้นค่า 5 โอห์มนะครับตัวนี้คือค่า MOSFET นะครับถูกต้อง จะสังเกตว่า ในตัวของเส้นทางไฟเนี่ยระหว่างแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งเข้าวงจรใน step ที่1เนี่ย จะไม่มีช็อตแล้ว นะครับ step ต่อไปเนี่ย ถ้าเราจะวัดเย็นเลยก็ได้วัดเย็นเก็บเลยก็ได้แต่ว่า ผมจะแนะนำให้ ป้อนไฟเข้ามาก่อนแล้วเช็คกระแส standby นะครับโดยใช้ power supply นะครับ32 โวลต์เนี่ยต่อเข้ามาแล้วก็เช็คกระแส standby ดูก่อนว่าเขากินกี่มิลลิแอมแล้วก็ อย่างน้อยเราก็ลองเปิดดูสักหน่อยเปิดดูว่าเขาทำงานปกติไหมอะไรยังไงนะครับก่อนที่เราจะไล่ step ต่อไปนะ ผมก็ต่อไฟเข้ามานะครับตรงนี้นะ เข้าทางนี้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นบวกเป็นลบนะพอดีโต๊ะทำงานแคบไปหน่อย มุมนี้จะเป็นมุมที่ใช้สำหรับซ่อมอุปกรณ์ประเภท High Power นะครับมุมที่ผมจัดใหม่ก่อนหน้านี้นะครับก็จะไว้ซ่อมอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับที่เป็นลักษณะ ชิปขนาดเล็กนะครับเอาไว้ส่อง นะครับส่วนอุปกรณ์ High Power ก็ยังใช้มุมเดิมอยู่ นะครับ ส่วน scope นะครับก็จะพยายามใช้ให้น้อยนะครับเพราะว่าคิดว่าบางท่านคงไม่มีนะครับแต่ว่าจะพยายามใช้มิเตอร์เข็มให้นะครับประมาณนั้นนะโต๊ะทำงานก็ยังแคบอยู่เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวค่อยขยับขยายเดี๋ยวต้องหาที่ไว้ scope ใหม่นะครับเวลาตั้งกล้องตั้งอะไรนะจะได้ ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นด้วยนะครับประมาณนั้น กำลังพัฒนาอยู่ครับกำลังพัฒนาฝึกฝนนะครับเปิด power มานะครับ32 โวลต์นะครับ สังเกตว่าไม่กินกระแส standby เลย ไม่กินกระแส standby เลย นะครับ ก็ปกตินะครับแบบนี้คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินแบตเตอรี่เอง เว้นแต่ว่า แบตเตอรี่จะเสื่อมไปเองเดี๋ยวผมลองเปิดนะครับแล้วผมลองวัดไฟ AC นะ วัดไฟ AC ที่ ตรงนี้นะครับ จะออกไหม ผมลองเปิดนะครับจะเปิดตรงนี้นะครับ กดแช่3วินะครับ ออกแล้วนะครับ ไฟ AC ออกไหม เปิดไม่ได้เนี่ย power supply 32 โวลต์เปิดไม่ได้นะครับอาจจะต้องใช้ แหล่งไฟที่ 36 โวลต์เข้ามานะครับต้องใช้แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับอนุกรมกัน นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นว่าอาการที่ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้งานและแบตหมดเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้แล้วเพราะว่ามันไม่กินกระแส standby เลย นะครับ 0.000 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขากินเนี่ยเขาจะกินอยู่แค่ประมาณ 0.0001 นะครับถ้ามีเลข 1 ต่อท้ายก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือจะกินระดับไมโครแอมนะครับแต่อันเนี้ยคือ ระดับมิลลิแอมเนี่ยไม่กินแล้วแสดงว่ามันต้องอยู่ต่ำกว่ามิลลิแอมมันต้องอยู่ไมโครแอม นะครับไมโครแอมเนี่ยไม่ได้เปิดนานขนาดไหนแบตถึงจะหมดนะครับ ตัวนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปทำการตรวจซ่อมนะครับอาการอื่นนะครับก็เดี๋ยว เราเช็คระบบชาร์จนะครับ เราใช้แบตเข้ามาเลยแล้วเราเช็คระบบชาร์จดูว่าระบบเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองศึกษาดู นะครับ ถ้าทุกอย่างทำงานได้เนี่ยก็ฟันธงไปได้เลยว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่ มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือระบบไม่ชาร์จนะครับ โอเค นะครับลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่าระบบเนี่ยมันชาร์จไหม นะครับคราวนี้มันเป็นแบต36โวลต์เนี่ยแรงดันชาร์จเนี่ยนะครับถ้าเป็นระบบควบคุมกระแสชาร์จเนี่ย นะครับมันก็จะเห็นตัวเลขโวลต์เนี่ยตั้งแต่33โวลต์34โวลต์เนี่ย ขึ้นมาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าระบบชาร์จเนี่ยปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่ไม่ได้ใช้งานและแบตหมดเนี่ยเครื่องนี้ มันไม่ใช่แล้วแสดงว่าอาการที่ทิ้งเครื่องไว้แล้วแบตหมดเนี่ย นะครับ เราเลิกสงสัยไปได้เลยเพราะว่ามันไม่กินกระแสแล้วเห็นไหมถ้าเราปิดไว้เนี่ยเขาจะไม่มีการกินพลังงาน นะครับแต่เครื่องนี้เราอาจจะต้องไปตรวจสอบตอนที่ เราต่อไฟบ้านเข้ามาตอนที่เราใช้งานเนี่ยเขามีการชาร์จไหมนะครับตัวนั้นสำคัญนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมแบตเตอรี่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ